สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับ วันนี้พาเข้าดูงาน กีตาร์อีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำนะครับ งานที่กำลังถ่ายให้ดูในขณะนี้เป็นงาน fret นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า fret นี่ครับ อันนี้อันเดิม fret เดิมที่อยู่ในมือนี้ fret เดิมนะครับ ที่ลงไปแล้วคือ fret ใหม่ จะลองดูนะครับ จะถ่ายดูใกล้ๆเลย หมุนอีกมุมหนึ่งครับ หมุนมุมนี้ มุมเดิม มุมประจำ ผมชอบหมุนมุมนี้เพราะว่ามุมนี้แสงมันกระทบดีนะครับ มันจะเห็นความผิดพลาดเยอะ เพราะไฟมันอยู่ด้านทางด้านนู้น เวลา follow ลงมาเนี่ยจะเห็นความผิดพลาดของกีตาร์เยอะ อันนี้พูดถึงในมุมของผู้ทำงานนะครับ แต่ในมุมของกล้องเนี่ย จะเห็นแบบไหนก็ลองดูนะครับ เพราะหมุนให้ดูสองมุม ตัวนี้ลงเฟรตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามองแล้วดูไม่ออกว่าผมลงเฟรต ที่เท่าไหร่ไปบ้าง ก็แสดงว่ามันดูกลมกลืนกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เป็นเรื่องที่ ดีที่สุดแล้วนะครับ ผมจะไม่ได้บอกนะครับว่าผมลงไปเท่าไหร่ ก็ให้ดูว่ามันกลมกลืนกันไหม มันสมดุลกันไหมนะครับ เพราะถ้ามันไม่กลมกลืนกันเนี่ย เวลาลงมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะเห็นเลยว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเห็นชัดถ้ามันไม่กลมกลืนนะครับ แต่ถ้ามันกลมกลืนมันก็จะไปในทิศทางเดียวกันเลย ขั้นตอนเวลาลง fret เนี่ย ลงเสร็จแล้วเราทำการ ปรับหน้า fret นะครับ เขาเรียกว่าการ recrown หรือ re-level fret นะครับ fret re-level นั่นเอง มันก็ทำให้หน้า fret เนี่ย มันสมดุล เป็น crown ระนาบเดียวกัน ตัวนี้องศาบอร์ดเป็น สิบหก ยี่สิบ มัน compound นะครับ มัน compound หน่อยๆ compound หมายถึงว่ามันรวมกัน มันอยู่แถวๆ สิบหกถึงยี่สิบ ก็เลือกปรับตามเทคนิคของหน้างานนะครับ นี่ก็ทำให้ เกือบเรียบร้อยละ งาน fret ถือว่าเกือบสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเช็ครายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆ รีบเปลี่ยนก่อนนะครับ fret เนี่ยก่อนที่มันจะ fingerboard จะเสีย เห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมี fingerboard นิดนึง แต่นิดเดียวนะครับ ถ่ายมุมนี้เห็น แต่ว่ารูป เวลารูปเวลาจับเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกนะครับ แต่ก็จะเห็นนิดนึง นะครับ นิดนึงตรงแถวๆนี้ รีบทำก่อนที่มันจะ ลุกลามไปไกล แต่ตัวนี้ก็ถือว่าแก้งาน fret จบแล้วนะครับ ทาง shop เนี่ย มีความสามารถที่จะเปลี่ยน fret เป็นช่วงนะครับ แบบตัวนี้เลยนะครับ ถ้ามองไม่ออกว่า fret มันเปลี่ยนในช่วงไหนในลักษณะกี่ fret เนี่ย แสดงว่าหน้า fret มันกลมกลืนกันไป เป็นเรื่องที่ดีมาก ข้อนี้นะครับ เราไม่เลือกทำการเปลี่ยน fret ทั้งหมด เพราะว่ามันหนึ่งเกินความจำเป็น สอง เรามีศักยภาพ เรามีประสิทธิภาพที่เราจะเข้าถึงงาน fret แบบเป็นช่วง เราก็ทำได้นะครับ นะครับผมทำ fret เป็นช่วงนี้ทำมาเยอะมากแล้วหลายพันตัวแล้วนะครับ งานแบบนี้ไม่ไม่ได้ยากเลย แต่ต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็อาศัยทักษะ skill นิดนึงครับ ตัวนี้ก็แก้ให้แล้วนะครับ ตัว bracing ด้านในเนี่ยตรงตรง bracing รัดโครงนะครับ bracing รัดโครงเนี่ยแก้ให้แล้ว มันจะไม่ปูดไม่ป่องละแต่เดี๋ยวรอดึงรอ tension ของสายอีก รอแรงดึงสายของจริงอีกนิดนึง จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับ มันลงละ ด้วยด้วยสายตานะ มันลงละจะต้องแก้ไขอีกนิดนึงนะ มันจะมีบางจุดที่แบบ ต้องดูละเอียดนิดนึงนะครับ งานพวกนี้ ด้านในตัวกีตาร์เนี่ยเขาทำแบบ perfect มากเลยนะครับ ด้าน backboard นะครับ ด้านในเนี่ย back backboard หมายถึงว่าไม้กระดานเนี่ยด้านในด้านในตรงเนี้ยในตรงมือเนี่ยเขาไม่ได้ยึด bracing นะครับ เขาทำเป็นเหมือนเป็น arc curve แต่เป็น curve นูนไปข้างหลังนะครับ มันจะทำให้การสั่นพ้องการสะท้อนเสียงในโพรงกีตาร์เนี่ยดีมากเลยนะครับไอ้โค้งๆแบบเนี้ยแล้วก็มีเจ้าไอ้ตัวทีนะครับมาลอกเลียนแบบลอกเลียนแบบตัวกิวไป กิวเขาหน้าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆที่ทำด้านหลังที่มันไม่ได้มี bracing นะครับ มันจะทำให้การสะท้อนเสียงเนี่ยวิ่งไปโดยที่แบบราบเรียบมาก ทางทฤษฎีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมก็พูดตามตามทฤษฎีไป มันจะมีรอยกระเทาะ รอยเนี่ยครับ รอยกระเทาะพวกนี้นะครับ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็รอยแลกเกอร์ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปกังวลนะครับ รอยพวกนี้กีตาร์มัน ยี่สิบ กว่าปีแล้ว มันหนึ่งพศหนึ่งพันเก้าร้อยอ่าคริสตศักราช ขอโทษทีครับ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มันเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว มันจะให้มันใหม่กิ๊บมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะถ้าจะเลือกกีตาร์ใหม่กิ๊บต้องไปเล่นกีตาร์ใหม่ แต่กีตาร์ใหม่เสียงมันจะไม่เหมือนกีตาร์เก่านะ ความสั่นความคลาสสิกมันสู้ของเก่าไม่ได้นะครับ ประแจตัวนี้เบอร์เฉพาะนะครับ ต้องหาให้เจอนะครับตัวนี้ แต่ทางช็อปมีนะครับ ประแจเบอร์นี้ ตอนนี้งาน fret เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขในเรื่องของชุดสะพาน แก้ไขในเรื่องของกลุ่มตัวนี้ให้ครับ ในเรื่องของตัวนี้มันแบ่งเป็นสอง part ครับกีตาร์ตัวนี้ แบ่งเป็น part A part A คือช่วงคอ ช่วงคอก็จะไปเกี่ยวกับงาน fret งานคอนะครับ แล้วก็ part B part B ก็จะเป็นเรื่องของสะพานสาย สะพานสายเนี่ยก็จะรวมไปถึงไม้หน้า แกงแนง ร่ององศา ร่อง saddle แล้วก็การความสูงสะพานสายนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็การยิง pin lock การทำ balancing อะไรประมาณนี้ครับ ก็จะรวมๆมาอยู่ตรงนี้เป็นสอง part แต่ดีแล้วนะครับที่ทำการแก้ไขหมดทุกส่วน เพราะว่าแก้แล้วมันจะดี แก้แล้วมันจะ ทำให้กีตาร์เนี่ยประสิทธิภาพมันเยอะขึ้นมาก มันจะไม่ได้เป็นแบบเดิมตอนที่มา แก้แล้วเห็นผลชัดเจน ก็เดี๋ยวตอนแก้เสร็จค่อยมาดูอีกทีนะครับ ว่ามัน มีแนวโน้มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หรือว่าเท่าเดิม หรือว่าด้อยลง นี่ก็เดี๋ยวมาตามดูกันอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ตั้งใจถ่ายให้ดูเรื่องงานเฟดอย่างเดียวเลยครับ แต่ว่าก็มีโอกาสพูดเรื่องอื่นก็พูดไปเผื่อบางทีเดี๋ยว ไม่ได้พูดก็จะลืมอีกครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ